มาแล้วโอ้ย คือการทำคลิปตกปลามันจะบอกว่ามันไม่ยากก็มันก็ไม่ได้ยากนะ จะบอกว่ามันง่ายมันก็ไม่ง่ายนะครับ บางทีแม่งก็อย่างเงี้ย เนี่ยพอกลับมาทำปุ๊บ ก็ไปตกแบบ ปลาไม่กินเลยอะไรอย่างงี้ก็มีนะ เนี่ยขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเข้ามานะที่คนที่ยังรอดูกันอยู่นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมาก ไปตกกันต่อนะครับ ก็ จะต้องหาความความรู้สึกหรือความมั่นใจที่ที่ที่เคยทำได้อะไรประมาณเนี้ยอยู่นะ เอ่อ ก็หาต่อไปปลาตัวแรกในรอบ สิบห้าถึงยี่สิบ วันแล้วนะ นะครับ วันนี้ไปที่ อืม กำแพงแสนนครปฐมนะครับไปที่บึงลาดอ้อ แล้วก็ไอ้ตรงนั้นเนี่ยไม่เคยแห้วเลยนะไปเท่าที่ไปที่เคยไปมาไม่เคยแห้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะแห้วไหม ซึ่งไม่ง่ายอ่ะผมบอกเลยนะว่ามัน ยิ่งช่วงเวลาแบบเนี้ยนะครับคือกราฟเวลาที่มันเป็นกราฟลงอ่ะ มันก็จะขึ้นยากนะ
เก้าโมงครึ่งนะครับ
แล้วช่วงนี้อากาศเย็นปลามันกินช้าอยู่แล้วอ่ะ กินเบาอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ไปหาปลาตัวแรก ของ ในรอบของผมนะในรอบในรอบนี้แหละ ในรอบ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยนะครับโอเค ไปแล้วเก้าโมงครึ่งกว่านะครับมาถึงตรงนี้ คิดว่าน่าจะได้ตกประมาณประมาณสิบโมง เดี๋ยวก็เอาของลงแล้วก็เริ่มตกเลยนะครับก็จะมีอุปสรรคที่เป็น ดอกบัวอะไรพวกเนี้ยนะ มันขึ้นมาน้ำลดไปเยอะนะครับน้ำลดไปเยอะ ก็ สามหกหรือสี่ห้านะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเริ่มวางอุปกรณ์ตกเลยนะครับ ตอนนี้มีก็ยังจัดโปรถึงสิ้นปีนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ถ้าไม่รีบก็สั่งตอนไหนก็ได้ มาแล้วมาแล้วปลาตัวแรก อุ๊ย โอ้โห อุ๊ย ได้แล้วสวยชมสวย โอ้โหตัวอะไรขยงนี่เอง <laughs> โอเคนะครับ ก็
โอเคโอเคครับ
ถือว่าไม่ผิดหวังนะมาที่นี่ก็ได้อาการทุ่นเลย
วันที่สอง
น่าจะได้มาสี่ห้ารอบแล้วนะครับได้มาสองตัวแล้วเป็นเป็นขยงก็ ก็โอเคอะอะไรมาก็เอาหมดแหละตอนนี้นะครับ คือการทำคลิปตกปลามันจะบอกว่ามันไม่ยากก็มันก็ไม่ได้ยากนะ จะบอกว่ามันง่ายมันก็ไม่ง่ายนะครับ บางทีแม่งก็อย่างเงี้ย เนี่ยพอกลับมาทำปุ๊บ ก็ไปตกแบบ ปลาไม่กินเลยอะไรอย่างงี้ก็มีนะ ครับวันนี้วันที่สองก็เดี๋ยว มีอาการทุ่นให้ละแล้วก็ มีปลาให้ดูตัวสองตัวละ นะครับ ที่นี่ก็ถ้ามีขยงมาก็เดี๋ยวปลาอื่นๆก็ตามมาตามประสบการณ์ที่เคยตกนะครับ
แดด อืมไม่ใช่
โอเค ที่นี่ก็มีคนมามายิงบ่อยนะมายิงบ่อยแล้วก็มาจิกบ่อยจิกปลานิลน่ะแล้วก็มีมีวัวเยอะ <laughs> โอเคนะครับ ไปก็เริ่มละเริ่มละเดี๋ยวมีความมั่นใจมาเรื่อยๆนะมันก็จะตกได้ตกได้ไปหลายๆคลิปอะมันจากประสบการณ์นะแต่ถ้า แห้วแล้วแห้วแล้วแห้วแล้วปุ๊บอะมันก็จะ แห้วไปเรื่อยๆ <laughs> โอเค งั้นขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเข้ามานะทุกคนที่ยังรอดูกันอยู่นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมาก ไปตกกันต่อนะครับ มาแล้วโอ้ยถึงแม้จะเป็นขยงแต่ทุ่นมันสวยนะเนี่ย อ่าขยงนะครับเจ้าขยงมาแล้วครับ มาอีกแล้วอ้วนๆกินจนอ้วนอ่ะ กินเยอะอ่อย รู้ว่าเป็นขยง ว่าเธอเป็นใคร อุ้ยไม่ใช่ขยงแล้ววะ โอ้โหขยงตัวใหญ่ บึกเลยบึกเลยตัวนี้ บึกเลย โอ้เนี่ย คือวันนี้ผมอยากได้ตะเพียนนะครับอยากได้ตะเพียน ไม่อยากได้กระแยงนะกระแยงผมจะปล่อยหมดนะครับ เอ่ออยากได้ตะเพียน แต่ตะเพียนยังไม่มานะหาตะเพียนกันต่อไปนะครับปกติมันต้องมีอ่ะตะเพียนตะพากอะไรพวกนั้นนะครับ ไป เห็นไหมเห็นไหม ไม่รู้ตัวอะไรนะครับใหญ่มาก เห็นไหมเห็นไหม ไม่รู้ตัวอะไรนะครับใหญ่มาก ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วตัวที่สองแล้ว อื้อหือ รู้ว่ามันไม่ใช่แหละ แต่มือมันรอไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน ไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ไม่ค่อยดีไม่รู้เป็นอะไร ส่วนตัวผมไม่ค่อยดี เอ่ออากาศด้วยหมายด้วยหลายอย่างจังหวะนะครับอย่างที่นี่มาก็ เมื่อกี้ลุงเขาบอกว่า เขาลงขายกันเยอะ ป่า ปลามันก็เลยหายไปนะ หายไปเยอะ แกบอกงี้นะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เอาเป็นว่า ตามหาความรู้สึกดีๆในการตกปลาต่อไปนะครับ วันนี้ก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเค ในส่วนตัวผมระดับนี้นะ ตกได้แบบนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับ บรรยากาศร้อนมาก <laughs> วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยดี แดดเปลี่ยนทิศนะครับ น้ำลด ก็หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไร ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ ตกปลาให้สนุก คลิปหน้าไปตามหาต่อนะครับ ไป